กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยกรีดยางมอไซค์อยู่กทม เพลงอะไรวะเนี่ยไม่กงไม่กรีดยางอะไรเฮ้ยว่าแต่วันนี้สวนยางเป็นไงบ้างเนี่ยโอ้ ดูสิดูนั่นสิต้นยางของเราไหนดูซิว่าจะมีน้ำยางให้เราใช้หรือเปล่าอาจื้อจื้อจื้อ เอาละฟาร์มเรานี่นี่ไงเป็นปุ๋ยน้ำหมกน้ำหมักน้ำปุ๋ยคุณคุณนะเพลงแต่ละเพลงนะฮะโอเคเริ่มขึ้นลาเฮ้ยเริ่มขึ้นหมักเต็มที่แล้วแหมกินนี้ก็ อย่างฉุนเลยเฮ้ยเดี๋ยวฉันเถอะนะ โอ้ยของไม่มีเลยไม่มีเงินเลยเลยโอ้ย อ่าเรื่องผมเป็นไงบ้างยานี้ก็ใช้เวลาสัปดาห์เลยกว่าที่แบบมันจะตกถึงนี่เต็มหม้อไหนเช็คซิขูดขูดขูดไป ไหนพร้อมยังโหน้ำยางหรือน้ำ <laughs> น้ำยางหรือน้ำเปล่าเนี่ยโอ้โห ขูดขูดขูดเข้าไป ขูดขูดขูดมาเร็วๆน้ำยางหรือน้ำเปล่าเอ้ยน้ำเปล่าขูดขูดมาเฮ้ย เอาล่ะคิดว่าพรุ่งนี้จะเต็มที่นะเพราะว่าอีกไม่นานเท่าไหร่มันก็จะเต็มแล้วโอ้ขูดไปขูดขูดขูด ขูดเข้าไปขูดเข้าไป เต็มนี้แล้วก็เราก็จะได้ยาไปนี่ซื้อขนมปังกินอะไรกินสักทีโอ้ย แต่นะมีอย่างอื่นต้องทำให้มานี่คือแค่อาชีพรองนะอาชีพเราเราก็เออ ช่างมันดีกว่า ขูดเข้าไปขูดขูดขูดเฮ้ย ประมาณนี้น่าจะเพียงพอสำหรับวันนี้นะเฮ้ย เอาล่ะ งั้นพักผ่อนดีกว่ายาก็ต้องปล่อยมันไหลตามแบบเต็มนี่เลยนะ เฮ้ยให้มันเต็มฝาเต็มไหล ฮึบอืม ก็ดีนะไม่มีใครมาขโมยที่นี่นะ <laughs> ให้ดีเลยเฮ้ย เอาล่ะวันนี้พอดีกว่าเอาล่ะแล้วเวลาเฮ้ยจึ๊กจึ๊กจึ๊กจิกข้าวหน่อยผมไม่ได้กินแล้วครับผมขอด้วยกันจึ๊บโอเคมีใครเห็นไหมโอเคไปก่อนละกันหุ้ยไปแล้วจ้าเฮ้ยขนมปังฟรีโว้ยวู้ โอ้ย วันนี้ใช่ไหมเนี่ยโอ้ยขนมปังแค่ก้อนเดียวโอ้ยเช้าแล้วโอเค ได้เวลาไปตรวจแล้วโอ้ยเอาละพี่จะกรีดยางเอ้ยเอายางเนี่ยไปขายเยอะเลยเฮ้ยเจอเฮ้ยเอาละพี่มาแล้วจะยางนี่เดี๋ยวละเก็บอืมเก็บขานเก็บอะไรมาแล้วจ้าพี่เอายางเอ่ออะไร ชุดตมาเตะเฮ้ยทำไมมันเหลือแค่นี้วะเนี่ยเฮ้ยใคร เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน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  เมื่อวานก็เอ้ยโอ้โหเหลือหนึ่งเหรอเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห โอ้โห หมดเกลี้ยง เฮ้ย ใครขโมยไปวะเนี่ยเฮ้ยแล้วเหลือแค่หม้อเดียวโอ้โห บ้าจริงใครมาขโมยให้รู้นะ เฮ้ยอุตส่าห์หม้อเดียวนั้นมันยังไม่เต็มด้วยโอ้โห ชีวิตเฮ้ยอะไรอยู่เนี่ยต้องไปถามเรื่องแล้วเฮ้ย เฮ้ยไอไอหัวเมงเฮ้ยไม่ใช่ไอ ไอหัวเมงไหนหัวเมง เฮ้ย เฮ้ยไอหัวเมงหัวเมงไอหัวเมงอ๋ออะไร เออนายพอจะเห็นแบบว่าเออ มีใครไปบุกอ่าสวดจะไม่ทำสวดจะไม่เมื่อคืนไหมอะ ฮะโซ่ของนายเหรออืมก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะแต่มันเนี่ยจะเป็นเน้นตัวตำรวจมาไงโอ้ยไปแล้วไปแล้วกูกูกลัว กลัวอะไรตัวอะไร กลัวอะไรฮะตำรวจนะฮะไม่รู้เหมือนกันมันเขามาตรวจแล้วสักอย่างนะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันไม่อยากจะรู้เรื่องอะไรนะ มาตรวจงั้นเหรอโอ้ อย่าบอกนะว่าขโมยยางไป ไม่รู้สิมันเขาว่าเป็นแบบอะไรขาวๆเขาเลยจะจับหมดเลยนะ เอ้ยมันไม่ใช่สารเสพติดมันคือยางเว้ย อะไรเนี่ยโอ้ย แต่ไม่มีตังค์เนี่ยโอ้ยไม่อยากกลับไปอาชีพหลักเลย แต่เดี๋ยวก็ตาม ในสุดจะต้องตามล่าพวกทหารนั้นได้ มีพวกแกก็ตามจะเป็นพวกโจร หรือทหารอะไรสิ้นไม่สนทั้งนั้นแหละ เอาละ อาชีพแท้จริงของฉันอาชีพหลักก็คือ นักล่าฆ่าหัวกันล่ะฮึบนี่นะ เอาละเนื่องจากว่าเราเก็บตังค์ทั้งชีวิตเพื่อแลกซื้อบทวิสาทอันนึงที่มันแข็งแกร่งมากๆมากกว่าสามสิบล้านเบลี เนี่ยเราต้องแบบชีวิตอับจนมานั่งเก็บยางเนี่ยแต่ฉันเถอะพลังจริงของฉันน่ะนี่ไง ผลไม้นี่เรียกว่าผลเนี่ยสามารถสร้างความกระทบกระเทือน หรือว่าสั่นสะท้อนเรียบทุกอย่างเลย อ่าโอเคมาชุดเกราะพร้อมแล้วก็ ดาบขึ้นชื่อ ที่ไปซื้อมาในราคาไม่รู้ดิของเก่าอ่ะนะดาบชื่อว่าดาบซูซุย ดาบฉันเท่เลย เท่จริง damage ตั้งสิบสองอ๋อละ นี่ก็เป็นดาบเรื่องชื่อที่ไปคุยคุยขยะมาเหรอเอาละต้อง <coughs> จะกินได้ไหมเนี่ย โอเคหนึ่งสอง ไม่อร่อยเลย เสียงเป็นอะไรโอ้ย โอเค ตอนนี้เราก็ได้กินผลสั่นสะเทือนไปแล้วรีโซจะไปทำอะไรอยู่ฮึบไหนดูสินี่แหละพลังของผลสั่นสะเทือนไหนสิ เฮ้ยผลกุลักกุลากันเหรอไหนสิพลังปล่อยเลยสั่นสะเทือนนี่ไงไอ้รับพลังที่ไปกินโอ้โห โอ้ พลังมันช่างร้ายกาจจริงเลยโอ้โห ไก่ตายเลยบ้าน่ะ เอาละ หมัดสั่นสะเทือนโอ้ยเฮ้ยมีพลังกุมมืออยู่อะล่ะ หมัดสั่นสะเทือนนี่แน่โอ้โหอันนี้ใช้ได้เรื่อยๆเหรอโอ้โอ้ใช้ได้เรื่อยๆเลยโคตรเจ๋ง อะล่ะต่อไปคือสติกเกอร์เลย โอ้ยเฮ้ยรอบตัวเราเอ้ยเออจะบ้งอ๋อไม่มีเหรอโถ่เอ้ยมันต้องมี monster ในเรื่องนี้ก่อนอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้ข้างหน้านะสุดท้ายคือแหละ สุดท้ายคือ skill สุดท้ายปึ๊บโอ้สั่นไหวสั่นไหวสั่นไหว สั่นไหวต้ม โอ้โห โอ้โหนี่พลังสั่นสะเทือนโอ้โหมันโอ้โห โอ้โห บ้านะ ไม่แต่พลังนี้สามารถทำลายโลกได้เนี่ยแต่โอ้โหแต่พื้นที่ ไอ้ไล่เราคงไม่โดนใช่ไหมไม่ คงไม่เป็นไรมั้งแต่เฉลยตอนนี้ มันคือการแก้แค้นของเรา เจ้าพวกหลังโจรไหลเสร็จฉันแน่อีแกต้องไปเป็นชิ้นดีพลังของสั่นสะเทือนน่าจะทำลายแกเองมาอยู่ที่ไหนกันนะอยู่ที่ไหนกันนะไอ้พวกหลังโจรเฮ้ยเอ๊ะอะไรอะไรอะเฮ้ย น้ำมัน เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะลิงวิชาดาบเฮ้ยเกยเฮ้ยแต่จะกลัวไหมอะเรามีพลังสั่นสะเทือนอยู่มาสั่นสะเทือนเนี่ยเอ้ยเนี่ยเฮ้ยสู้มาสั่นสะเทือนนี่มาสั่นสะเทือนนี่มาสั่นสะเทือนนี่ อีไปแค่ลิงกังกันแท้กระจอกจังเลย แต่น่ากลัวเนี่ยลิงใช้วิชาดาบเฮ้ยถึงเราถึงจะเป็นนักล่าค่าหัวก็จริงแต่เรามีดาบเทพไปเฉยไม่มี skill ดาบ แต่เรามีผลสะเทือนนี่หว่าจะไปกลัวทำไมเล่านั่นจริงนะ เฮ้ยแต่โอ้อะไรป้อมปราการเหรอไม่เอาเฮ้ยเอ้ยเหมือน หลังโจรก็เหรอเฮ้ยอะไรเฮ้ย อะไร หลังโจรเฮ้ยมีใครเปล่า เฮ้ยโอเค รู้สึกว่าหลังโจรเนี่ยจะมี ฐานลับใต้ดินอยู่โอเคมีของไหมไม่มีของถูกเอ้ยเฮ้ยเรามาเพื่อตามหายางแล้วดิโอเคไหนมันจะมาขโมยของเขาชึบ โอเคอ่าเดี๋ยวด้วยกันล่างด้วย เอาละอย่างน้อยถือว่าไปจ่ายค่ายางแล้วกันบางอาจมาขโมยยางมาจ่ายค่ายางซะดีๆเอาละไอ้พวกโจรทั้งหลาย ถ้าไม่อยากเจ็บตัวเฮ้ยถ้าไม่อยากเจ็บตัวก็ มันจะคัดกันซะดีๆเอา เอา โล่งโจ้งเฮ้ย ไอ้ เกินปุยมุ้ยโอ้โหโล่งโจ้งเลย ไอ้ครับเนี่ยเอ้ยดีครับไม่มีใครเลย อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ยโอ้โห โล่งมากหืม โอ้ยโอ้โหโอ้โอเคโอเคถือว่าฉันไม่เสร็จเก็บสวยแล้วกัน เออโดนน้ำเอ้ยเดี๋ยวโดนน้ำเฮ้ยหินไคโลเอ้ยไม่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  ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ถูกไม่ถูกกันไม่ถูกกันไม่ถูกกัน โอเคมีกุญแจเปิดแล้วอยู่โอเค แม่มันได้อย่างนี้สิ โอ้ที่ขุดก็ดีแล้วมาใช้หน่อยเฮ้ย สรุปนี่เรามาแบบทวงชำระแค้นคนขโมยยางหรือมา มาขโมยอะไรของเขาคือนะ เฮ้ยแต่ไม่สนไม่สนไม่สนอู้ทอง โอเคยี่สามสิบห้าเบลีอู้ทองโอ้ ว้าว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  เฮ้ยโอเคโอ้ทองโคตรคุ้มแล้วสิบทองโอ้โหขอบคุณครับผมที่มาให้ผมแจกค่ายางนะครับบอกเลยคุ้มค่าแน่นอน แต่อืม อุตส่าห์แต่ตัวซะดีอ่านี่ก็แค่ฐานทัพนั้นเราต้องไปฐานทัพใหญ่เพื่อจัดการพวกแบบบิ๊กเบิ้มตรงนั้นเลย ไหนแต่ว่าตอนนี้เลยเห็นหน้ามันแล้วแบบมันขัดใจขัดใจ เอาละไป skill เล่นสักหน่อยดีกว่าแล้วกัน เอาละเจอผลสั่นสะเทือนแต่เป็นไง ฮะ เคี้ยวเฟี้ยวมากมีป้อมปราการเนี่ย ล้างเหรอไม่สนไม่สนล้างไม่สนเอาละ ระเบิดพลัง สั่นสะเทือน บุ้มโอ้โห โอ้โหอลังการเหมือนเดิมนี้เออ โอ้ โห อลังการดีแท้เฮ้ย ให้มันได้อย่างนี้สิพลังปีศาจของฉันโอ้ย แต่ก็ได้โหเละไปโชกเลย แหม เฮ้ยเอาต่อไป ฐานทัพโจรเอาละเก็บสวยพอมันต้องแบบ มีไงดอกเบี้ยไงดอกเบี้ยประกาศหายอ่ะอืมคงไปเป็นทุกอย่างเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดาบนี่มันดาบจริงไหมเนี่ยเฮ้ย อุ้ยโอ้โหเฮ้ยดาบจริงไม่ใช่ดาบมือสองอุ้ยดาบซุนซุยของจริงโอเคเดี๋ยวมาไปตามหาดีกว่าไอ้เจ้านั่นเอ้ยระเบิดสักทีนะไอ้นั่นน่ะเอ้ย เจอสักทีอาจจะลังโจรชั่วเอ้ยแต่ลังโจรชั่วไม่พอนี่เจอด้วยกองทัพเรือ เอาละเสร็จนี่ก่อนแล้วกันจัดการเกหลัง <laughs> อันนั้นใคร ไม่สนอะ แต่ไม่เป็นตัวฉันก็พอเฮ้ยช่วยดาบของจริงดาบซุยๆเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวอืม skeleton มัน skeleton skeleton อะ skeleton อะอืมสู้เหรอฮะ เอาละทำงานเข้าไปในฐานดีกว่า ฐานทางเข้าไหนวะ ทางเข้าไหนครับผมขอเข้าหน่อยเขาจะเฮ้ยมันพวกโจรนี่หว่าโอเคเบเปิลทองอืมกินไปเลยจ้าเฮ้ยจะเฮ้ยสู้เหรอนี่เนี่ยเฮ้ยนี่พวกแกเป็นดาบกระจอกแหละนี่สู้ดาบสุดๆไม่ได้กระจอกจริงๆเลยพวกแกเฮ้ย รู้จักเปล่าอดีตจะล่าข้าวหัวจะเปล่าเฮ้ยใช้ดาบมือเดียวก็พอนะขี้เกียจใช้ดาบสามมือเดี๋ยวก๊อปเขา โอเคทำการเข้าไปข้างในเข้าไปข้างในโถ่เข้ายากเลย อ๋อโอเคได้เลยจึ๊บจึ๊บนี่ต้องต้องใช้ต้องใช้ไม้เด็ดใช่ไหม ไม้เด็ดที่ว่าคือนี่แหละใช้ไม้แหละใช้มือตัดไม้แหละไม่ไม่มีหรอกนะเออ ไม่สู้จะไม่เอ้ย เอาละพวกแกมาจ่ายค่ายาสิดีอุตส่าห์รอเวลานี้มานานเพื่อเพื่อกรีดยางนี่จึ๊บอืม ไอ้แต่อึ๊บอีพวกโจรช่วงไรเฮ้ย ไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวแล้วว่ะเฮ้ยมันสั่นสะเทือนมันสั่นสะเทือนนี่แน่เฮ้ย จะสู้บอ เฮ้ยแต่ ทำไมไม่มีทางเข้าอ่ะเอ้ย เอ เอ้ยแสดงว่าข้างในต้องมีอะไรบิ๊กเบิ้มรออยู่แน่เลย ไหนดูสิ โอ้โอ้ what what's that โอ้โอ้โอ้ โอ้ พวกนี้รายการโอเคสั่นสะเทือนนี่แหละเอาไปกินนี่นี่แหละบุ้มอ๋อไม่โดนเหรอเอานี่ไปกินอันนี้ไปกันนี่ผลสั่นสะเทือนนี่แหละเอาไปกินนี่แน่สะเทือนไม่ดีสะเทือนไม่ดีสะเทือนไม่ดีโอ้โห บุกกระจกเอ้ย มาสั่นสะเทือนนี่แน่เฮ้ยมาสั่นสะเทือนเป็นไงฮะ ฮะ คิดว่าเจ๋งมากเหรอฮะเฮ้ย แหมไปแค่เป็นแค่อยู่ด้วยกันแท้แล้วมากิน skill ด้วยกันขอบคุณมากแล้วกันนะที่ช่วยลดภาระกันเยอะเลย เฮ้ย เขาบอกมีใครหรือเปล่าพี่จะดูว่าแบบกิจกรรมมาเก็บค่านี่เฮ้ย ขายโบยาไปอะฮะ โอ้โหไม่มีโล่ง เฮ้ เจ้าพวกนี้อย่างเงี้ยเนี่ยฮะ พอจะหายตัวหายตัวเลย ชิชาใช่แต่ว่าไอ้รู้สึกไม่ใช่เรามาหาพวกโจรมาหาพวกทหารนี่หว่าเออใช่ทหารเอ้ยเจ้าเดี๋ยวพี่อืม พลทหารเรือเนอะบังอาจมาขโมยค่ายางไปไม่ได้ไม่ได้ต้องจัดการแล้วสิ เดี๋ยวคนจะคนจะไหวนะ แต่ยังไม่อยากใช้ระบบปีศาจมากเกินไปเลยอะ แค่มามาสะเทือนก็พอมั้ง น่าจะเพียงพอละโอเคเปิดทางเลิกกันดีระเบิดตุ้มสะเทือนนี่แน่บุ้มโอ้โหเฮ้ย ไม่เข้าเว้ยเฮ้ยไม่เข้าอ่ะไม่เป็นไรนี่เข้าเลย สวัสดีครับผม มีใครอยู่ไหม ผมมาเก็บค่ายางครับ ฮัลโหล อ้าว เฮ้ยเนี่ยอือเนี่ยอือสันนี่สันสะเทือนนี่อือมัดมัดสะเทือนมัดสะเทือนมัดสะเทือนเนี่ยสะเทือนเนี่ยมัดสะเทือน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 หน้าสะเทือนบกสะเทือนหน้าสะบกนี่อือเป็นไงไม่มีใครเห็นเกมมากกว่าตุยแล้วเว้ยเอาพลังหมดบ้าจริงเลยโถ่เว้ย แต่นี่มีใครเป่า ใครเบอร์ใครอ่านตูไป แกเป่าใครเป่านี่ไม่สน นี่ระเบิดไปจูซะนี่ไอ้ไอ้พวกนี้อืม เละเป็นจุนไปซะเฮ้ย สะเทือนสะเทือนนี่เนี่ยยกขึ้นอืมโอ้ เฮ้ยบ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าลุมกันดิพี่อย่าลุมกันดิพี่อย่าลุมดิอย่าลุมอ่ะมังอาจอ่ะมังอาจอ่ะมังอาจมังอาจมังอาจมากมังอาจมากอืม มังอาจมากมันอาจมันอาจเฮ้ยจะสู้อ่ะโอ้ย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 อะไรเฮ้ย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 ไม่ไม่ไม่ผมผมอะไรเนี่ยโอเคถ้าจะตายก็ตายหมดนี่แหละรับที่ไปกินพลังเอ้ยสั่นสะเทือนโอ้ยอย่าตายเว้ยอย่าอย่าแล้วเว้ยโอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ โถ่เอ้ยทีเละไปจูบเลยเนี่ยพวกแกเลยโอ้โห มองหน้าแป๊อะไรฮะพูดเจ๋งมากเลยฮะเฮ้ยนี่เออเฮ้ยอย่าแล้วเว้ยอย่าอย่าแล้วเว้ยโอ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าอย่าผมผม อะไรวะเนี่ยโอ้โห ที่ไหนโอ้เลยไม่ตายเนี่ยบาดผมอ้า พอกลับมาที่สวนยางแล้วโอ้โหบาจริงโอ้ พลังของสะเทือนน่ากลัวจังเลยแต่ต่อให้เราจะถ้าไม่ตายไปแต่โอ้โหดูตรงนั้นโถ่เอ้ย พาจริง ทองก็หายโอ้โหโอ้โห ตัวบ้าจริงเลย เฮ้ย เอาละ เจอคงต้องรอพวกแกโตนะเนี่ย เฮ้ยจะโตเป็นยายแล้วโถ่เอ้ย จะปลูกอีกไม่ได้ก็โดนทหารขโมยอีกโถ่เอ้ยชีวิตจังอับจนเหลือเกินจะ เอ๊ะ อะไรอะ น้ำยาที่เราเหลือด้วยว่ะแล้วนี่คืออะไรอะ เฮ้ย มันคืออะไรนี่จะเฮ้ยเฮ้ย นี่มัน พอไม่เป็นสารนี่ว่ะ เฮ้ยเราอุตส่าห์เก็บสามสิบล้านมิลลิเพื่อมาซื้อมันแล้วไงมาอยู่ตรงนี้วะเนี่ย เฮ้ย โห ผลม่วงๆอย่างนี้เออ ผ่านนะ โอเค เอาละการล้างแค้นเป็นต้นคนนั้น กินแล้วครับผม รสชาติยังเหมือนเดิมเลย เอาละการแย่งของเราคือต้องใช้ผลนี้ให้ช่ำชอง ถ้าช่ำชองอะไรแกตายแน่ไอ้ครับเรือบอกเลยจะถล่มให้หมดเลยให้หมดจุนๆเลย แต่มันทำอะไรวะเนี่ยผลเนี่ยเฮ้ย
Two thousand years later.
<laughs> และแล้ววันนี้ก็มาถึงโอ้โหแหลกเว้ยโอ้ นี่ต้องขนาดนี้เหรอ เอาละ ชนี่คือผลยางโอ้ยแหลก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  เอ้ยแต่ไม่สนแล้วเว้ย เอาละ ฮาคิโกะเอ้ยจุ๊บนี่แน่ เข้ามาสิเว้ยไอ้ไอ้พวกทั้งหลายเอ้ย เอาเอากลัวดิกลัวดิ กลัวฮาคิเหรอ ฮะไม่ไหวเว้ยเกียร์เฮ้ยเฮ้ยเอาโถเอ้ยต้องต้องฟูดิอ่าบ้าจริงเสียฟิวโอเคเลย ปาพวกยางยืดนี่เนี่ยเออจึ๊บเป็นไงกลัวกันนี่พลังฮาคิเราแข็งแกร่งเนี่ยโอ้กวนใหญ่เลย แหม เอาละขอกันฮาคิเกียร์สอง เอาละหมัดปืนกลยางยืด นี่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 ไปพวกยางยืดนี่นี่ยืดนี่เนี่ยไปไหนจ้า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 ที่ไปไหนไหนเขาไปไหนกันไปไหนกันบาซูก้ายางยืดบาซูก้า ยางยืดนี่เนี่ยนี่เนี่ยเป็นพวกยางยืดพวกยางยืดทุบทุบมึงสู้อ่ะสู้สู้สู้อ่ะฮะสู้อ่ะสู้พี่ได้อ่ะฮะ ฮะผืนพกนี่แน่ฮะไปไหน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 ไปพวกยางยืดโอ้ยอย่าลงน้ำดิไอ้พวกไอ้พวกกระจอกเอ้ยอย่าลงน้ำดินี่อย่าลงน้ำดิลงน้ำดิอย่าลงน้ำอย่าลงน้ำ ฮึโอ้ยโถ่เอ้ยเอาละเกียร์สาม หมัดปืนช้างยางยืดโอ้บุ้มโอ้ย หมัดปืนกลช้างยางยืดนี่เนี่ยโอ้โหเอาเอาเอา บาซูก้ายางยืดแบบเวอร์ชันใหญ่บึ้มบึ้มเอาไม่โดนโถ่เอ้ย พวกยางยืดอืมโหไม่โถไม่โดนไม่ละเลยโถ่เอ้ย เฮ้ยบ้าจริง ไปไปไหนเฮ้ยมายิงกันดิ เฮ้ยหมัดปืนช้างยางยืดโด นี่นี่เฮ้ยไปไหนกันเฮ้ยเกียร์สองนี่ไม่สน สู้อ่ะสู้อ่ะบังอาจบังอาจบังอาจมากบังอาจมากบังอาจหนี ฮะคิวคิวแล้วไงคิวกลัว ปืนจะจะยืดยืดปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหอะไรครับเนี่ยเฮ้ยนี่ไม่กลัวหมดเลยอ่ะเอ้ยนี่เนี่ยกลัวไหม กลัวไหมเมื่อกี้ยังแบบเมื่อก่อนหน้านี้ยังแบบล้มมือเลยฮะ ลุมเหรอลุมเหรอลุมเหรอฮะลุมเหรอฮะลุมเหรอลุมเหรอ ลุมมากใช่ไหมฮะชอบลุมเหรอเราฮะ เฮ้ยลุมเออโถยสปีดหมดแล้วเหรอบ้าจริง เฮ้ย ไม่เห็นตัวตึงเลยอ่าโอ้โหฮาคิ ลองพันเนี่ยเฮ้ยลองเกียร์สีหน่อยบ้าจริงดีเลยไม่มีเกียร์ออโต้ หนีทำไมเฮ้ย ยังไม่หนุกเลย ยังไม่หนุกเลยเนี่ยยังไม่หนุกเลยอืมอืมอืม ไม่หนุกเลยยังไม่หนุกเลยยังไม่ หนุกเลยยังไม่หนุกเลย แล้วไปไหนกันหมดเนี่ยฮะโอ้โถเอ้ย เอาละถ้า รอกันก่อนนะไม่มีเกียร์สี่เมื่อไหร่ในกันพวกแกน่วมเลยอีไอ้พวกกระจอกเอ้ยเฮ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 ้ยเอ้ยมาเลยกับตามมาเองเหรอเอาละหาขี้ทั่วตัวมาแล้วจี้เกือบตัวละเกียร์สี่ฮึบ บอลลูนแมนนี่เด้งดึงแมนเอ้ยเอ้ยสู้อ่ะนี่หมัดปืนนี่ หมัดคิงคองเอ้ยฮาคินี่ฮาคิเกาะนี่ฮาคิราชันเหรอฮาคิเหรอฮาคิราชันเหรอเป็นเคลนั่นหน่วยแท้นี่กับตอนนี้หมัดปืนพวกยางยืดอืมอืมเกียร์สี่นี่ไงหมัดปืนกล คิงคอง ยางยืดโอ้ยโอ้โห โอ้ โหเป็นไงล่ะฮะพวกเกมเป็นไงบ้าง เอาเอา หามาเลยโอ้ยโอ้ยแต่พละเกียร์สี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ติดยี่สิบวิโอ้โห ป่าจีเจอโอ้ยแต่ก็ดีว่ามันตายไปแล้วโอ้ย เกียร์สี่จะพลังงานหนักจริงโอ้ย โอ้ยหมัดคิงคองอะไรขนาดนั้นโอ้ย เฮ้ยอย่างน้อยก็คุ้มค่าฝึกมาแล้ววะ เฮ้ย แต่ขอใส่กันหน่อยกัน หมัดบาสุก้ายางยืดเอ้ยแต่มันไม่มีอินเทอร์เฟซไม่มีโอ้ย slow มาก เฮ้ยขี่ไปเลยละ สักหน่อยหมั่นไส้อะอยากจะบึ้มหมดเลย บึ้มให้หมดบึ้ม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 ไม่ได้อะโถเอ้ย ไม่ได้อะขอหาคีตัว เผื่อจะดีขึ้นนี่นี่โอ้บ้าจริง แข่งจะมัดเลยถ้าเป็นในอนิเมะมันต้องทำอะไรได้ดิ โอ้ยโถ่เอ้ย อ่ะแปลว่าตามมีตามเกิดแล้วกันชาติมันแล้วกัน อ่ะอย่างไรก็แก้แค้นกันไอ้ไอ้ไอ้ค่าค่าไอ้นั่นน่ะเดี๋ยวนะ ถือว่าว่าเข้ามาที เฮ้ยกลับไปกลับไปกรีดยาดีกว่าเอ้ยเบื่อชีวิตบุกกระจอกเอ้ย